สิ่งที่ชอบคืออาหารแบบพี่คนนี้นะครับ แล้วเราจะปั้นช่อง TikTok ยังไง ผมมี สาม ไอเดียมาแนะนำนะครับ แนวทางแรกก็คือการทำช่องทำอาหารนั่นเองนะครับ เราก็ระบุไปเลยครับว่าเราจะทำอาหารประเภทไหนอาหารไทยอาหารเทศนะครับ หรือว่าทำเป็นเกี่ยวกับขนมก็ได้นะครับ คนดูอ่ะอยากดูอะไรนะครับ คนดูก็อยากจะดูวิธีการขั้นตอนการทำอาหารต่างๆ มันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยนะครับมาเสพในเรื่องของการดูภาพดูเสียงนะครับ ดูแล้วแบบกลืนน้ำลายอยากจะกินนะครับ แล้วก็เน้นโฟกัสตรงนี้ว่าคนดูชอบแบบนี้นะครับ ส่วนแนวทางการทำเงินก็คือทำ affiliate นะครับ หรือว่าเป็นนายหน้าสินค้าหรือว่าบริการที่อยู่ในคลิปของเรานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถขายของตัวเองก็ได้นะครับ ขายสูตรขายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สุดท้ายก็คือเราก็รอรับสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาติดต่อนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยทำอาหารนะครับที่มีสินค้าของเขาอยู่นั่นเองนะครับ แนวทางที่ สอง ก็คือช่องแนวกินนะครับ กินให้คนดูเลยนะครับ กินให้ดูอร่อย กินให้น่าสนใจนะครับ อาหารอะไรที่กำลังเป็นเทรนด์นะครับ กินให้ดูเลย กินแล้วมีเสียงจุ๊บจุ๊บแจ๊บแจ๊บนะครับ ก็เป็นแนวแบบคล้ายๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เน้นจับกลุ่มคนที่ชอบดูคนอื่นกินนะครับ แล้วก็การหารายได้เนี่ยก็เหมือนกันครับ ก็คือรับสปอนเซอร์นะครับ หรือว่าเราจะขายสินค้าของเราเองก็ได้นะครับทำเป็นแนว Affiliate นะครับ หรือว่าเป็นนายหน้านะครับ ก็ได้เช่นกัน สุดท้ายนะครับ ไอเดียที่ สาม ก็คือการไปกินตามร้านอาหารต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นธุรกิจท้องถิ่นนะครับ หรือว่าเราจะไปรีวิวทั่วประเทศก็ได้นะครับ ถ้าเราว่างนะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของนะครับ การไปดูรีวิวว่าร้านนี้อร่อยไหมนะครับ แล้วเราก็ชี้เป้าว่าร้านอยู่ตรงนี้นะนะครับ หรือว่าเราจะโฟกัสเป็นเฉพาะร้านกาแฟนะครับ ร้านถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็เจาะกลุ่มได้หลายๆกลุ่มนะครับ ส่วนคนดูเนี่ยนะครับ ก็คนที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ ว่าเออร้านไหนอร่อยในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ เราก็ใส่นะครับแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับร้านค้านั้นๆนะครับ อยู่ตรงไหนอำเภอตำบลอะไรนะครับ สุดท้ายนะครับ การหารายได้ก็คือต่อไปนี่นะครับ พอเราเริ่มเก่งในเรื่องของการรีวิวนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับไปรีวิวร้านของเขานั่นเองนะครับ